ลูกค้าจะมาซื้อของได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่ๆ เดี๋ยวครูก้อยจะไปพิลาทิสนะคะ แต่ขอกินโปรตีน ferty ก่อนนะคะ รองท้องเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราออกกำลังกายแล้วก็ มันจะโหยนะคะ แล้วมันจะหิว <laughs> พอมันโหยมันหิว มันจะแบบฟาดงวงฟาดงานะคะ คราวนี้แบบมันจะกินไม่เลือก เพราะฉะนั้นรองท้องไปด้วยโปรตีน ferty ก่อนเลยนะคะ มันเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะวันนี้นะ พิลาทิสมันก็เป็นการออกกำลังกายคล้ายๆกับโยคะนะคะ มันก็จะเป็นแนวยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะ เป็นการออกกำลังกายที่ไม่หนักนะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางนะ เตรียมพร้อมในการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นคนที่เตรียมพร้อมในการตั้งครรภ์กูก็จะแนะนำพวกพิลาทิสโยคะ ว่ายน้ำนะคะ เดินเร็วนะคะ หรือว่าปั่นจักรยานกับที่ จะไม่แนะนำการออกกำลังกายที่เป็นการ weight หนักๆนะ weight หนักๆก็เช่นพวกแบบ ยก weight หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามท้อง หรือว่าเป็นพวกไตรกีฬา หรือว่า วิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้กระโดดเชือกอะไรที่มันรุนแรงเกินไปไม่ใช่นะ คือให้ออกกำลังกาย 150 นาทีต่อ week นะคะ หรือประมาณ 30 นาทีต่อวัน 5 วัน หรือ 3 วันวันละ 50 นาทีนะ ครูก้อยก็จะเป็นพิลาทิสนะคะ อาทิตย์นึงประมาณ 2 ครั้ง แล้วก็จะเป็นเดินนะคะ เดินเร็วนะ ประมาณ 3 กิโลนะคะ อีกประมาณสัก 2 วันนะ ประมาณเนี่ย3 ถึง 5 วันนะคะ ไม่หนักนะคะ ไม่หนัก ถ้าออกกำลังกายหนักเนี่ย ฮอร์โมนเราก็จะแกว่ง ฮอร์โมนจะเพี้ยน การตกไข่ก็จะผิดปกติ ถ้าไม่ออกกำลังกายเลยเลือดก็ไม่ไหลเวียน ฮอร์โมนก็ไม่สมดุลนะ ขอกินโปรตีนก่อนเดี๋ยวไปแล้ว กล่องนี้จะหมดแล้วอะ อุ้ยกล่องนี้หมด เหลือสตรอเบอรี่หมดแล้ว <laughs> เราเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่ด้วย เหลือวานิลานมข้าว แล้วก็เหลือช็อกโกแลต แล้วก็เหลือ อุ้ย เมลอนญี่ปุ่น ช็อกโกแลตเมลอนญี่ปุ่น สตรอเบอรี่ไปเร็วมาก แต่แม่อยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ ไม่ได้น้องไม่ได้ หยิบโปรตีน ferty ให้แม่หน่อยเร็ว เบาเสียงหน่อยป๊า เอากล่องนี้มาใหม่ กล่องนี้มีสตรอเบอรี่ไหมลองเปิดดู เพราะเวลาชอบปั่นกับผัก หรือว่าครูก็จะชอบปั่นกับแบบสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรพวกเนี้ยครูก็จะซื้อบลูเบอรี่ซื้อสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยแล้วมา freeze เอาไว้ แล้วก็เวลาปั่น เฮ้ย กล่องนี้ก็ไม่มีสตรอเบอรี่อีกแล้ว สตรอเบอรี่แบบ ยอดฮิตมาก เดี๋ยวแป๊บ หาใหม่ เหลือแต่กล่องที่ยังไม่ได้แกะซีล หรือว่าแม่กินรสอื่นดี เหลือแต่กล่องที่ไม่ซีลจริง สวัสดีค่ะ แม่ๆ อย่าลืมจัดเวลาเรื่องออกกำลังกายด้วยนะ ตอนนี้หลายคนถามครูก้อยน้ำหนักครูก้อยเท่าไหร่นะ ประมาณ 54-55 กิโลกรัมนะ ซึ่งจริงๆครูก้อยไม่ได้เป็นคนที่เข้าคอร์สลดน้ำหนักใดๆ ถ้ากินก็คือกินตามคัมภีร์ปกติเลยนะคะ แต่ว่าหากเรากินโปรตีนถึงในแต่ละวันเนี่ย เราจะ lean เองนะคะ เราจะ lean เอง เพราะว่าครูก้อยไม่กินแป้งอยู่แล้วนะคะ หรือแบบพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ยลด นะคะ แล้วก็มื้อเย็นเนี่ยก็จะไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยนะ ก็จะกินเป็นพวกโปรตีนปั่นอะไรอย่างนี้แทนนะคะ แล้วก็โปรตีนวันละ2ซอง บางวันเนี่ยถึง3เลยนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าครูก็เตรียมผนังมดลูกอยู่ คือเราต้องการเน้นที่สารอาหารมากกว่าอาหารที่กินเข้าไปแล้วมันไม่ได้สารอาหารนะ พวกลด carb แล้วก็ของหวานครูก็ไม่กินอยู่แล้วนะคะ ของหวานที่เป็นพวกขนมเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งผลไม้รสหวาน ถ้าในช่วงบำรุงไข่จะไม่กินเลย แต่ถ้าในช่วงเตรียมผนังก็คือมีทานบ้าง เช่นพวกแบบมะละกอกล้วยอะไรพวกนี้ทานบ้าง นี่น้องไม่ดา มีแม่แม่ อยู่ตรงนี้ <laughs> แม่ก้อยจะ shake โปรตีน ferty จะมีใครช่วยแม่บ้างเนาะ มีใครช่วยแม่ shake บ้างเนาะ น้องช่วยมาดูซิน้องเอารสอะไร เดี๋ยวว่าแม่อยากกิน เด็กยังมาวอแวร์กับนมแม่ คือ ferty อะค่ะครูก้อยออกแบบมาสำหรับคุณแม่ที่ วางแผนนะคะ ที่จะเตรียมมีน้องโดยเฉพาะ แล้วก็ครูก้อยออกแบบมาให้สำหรับ ตอนที่เราตั้งครรภ์แล้วเนี่ยยังคงทานต่อได้อย่างปลอดภัยนะคะเพราะว่าโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะในตอนที่เราท้องแล้วด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างพัฒนาการการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะ กรณีที่แบบคนที่ทานอาหารไม่ถึงนะอาจจะกินเสริมไปวันละซองหรือ2วันซองก็ได้กรณีที่ท้องแล้วนะ กรณีที่แบบ ตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะคราวนี้คนที่ก่อนท้องเราบำรุงไข่บำรุงผนังมดลูกนะคะ แล้วก็เป็นการ balance ฮอร์โมน เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ฮอร์โมนเราจะเน้นไปที่โปรตีนจากพืชมากกว่านะคะ คนที่เตรียมตัวท้องนะคะ ซึ่ง ferty มันเป็น plant based protein มันเป็น plant based protein นะคะ แล้วก็มีกรดอะมิโนครบถ้วนเลย ทุกชนิดนะคะ มีมัลติวิตามิน 33 ชนิด มีโฟลิกด้วย มีคอลลาเจนด้วยทำให้แบบผิวพรรณเราดีด้วยนะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็เบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ อินโนซิทอลซึ่งเป็นสารบำรุงไข่ทำให้ไข่ตกปกติทำให้ไข่อ้วนโตนะคะ ลดปัญหาไข่ใบเล็กนะคะ แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 นะคะ ที่เป็นตัวเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่กรณีของเราที่แบบเริ่มแบบ 35 แล้วเริ่มแก่แล้วพลังงานในเซลล์ไข่ก็ลดลงอย่างเงี้ยนะคะ ต้องกินโคเอนไซม์ Q10 เพิ่ม ตอนนี้ก็ใส่ให้ถึง 30 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบสารสกัดจากแครอท สารสกัดจากเกากี้ สารสกัดจากทับทิมต่างๆ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะทำให้ไข่เราเนี่ยสวย รวมถึงพวกไขมันดีต่างๆ ที่มาจากพวกน้ำมัน flax นะคะ flaxseed oil หรือว่าเป็นพวก เมล็ดทานตะวันนะคะ ที่จะให้เป็นน้ำมันดีนะ เพราะผู้หญิงต้องกินไขมันดี แต่เราต้องงดไขมันทรานส์นะคะอันนี้เปิดกล่องใหม่เลย เพราะว่าใน1กล่องเนี่ยมันจะมี4รสคละกันมานะคะ 1กล่องมี 12 ซองแบบนี้ มีทั้ง เมลอนญี่ปุ่น สตรอเบอรี่ วานิลานมข้าว ช็อกโกแลต เมื่อกี้แม่อยากกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม แม่ก็เลยต้องเปิดกล่องใหม่ <laughs> นะคะ ว่า2กล่องเมื่อกี้แม่ฟาดสตรอเบอรี่ไปหมดเรียบร้อยแล้วอะ ปกติเนี่ยครูก้อยก็จะ shake กับพวกนมแพะหรือว่านมอัลมอนด์ นะคะ อันนี้นมแพะคัดเกรด ตอนนี้นมแพะคุณแม่รอหน่อยนะคะ เพราะว่าของหมดอยู่นะ มันมีน้อย เพราะมันเป็นเกรดหัวนมอะค่ะ มันต้องคั้นเฉพาะหัวนมจริงๆของแม่แพะที่น้ำนมแรกของแม่แพะนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีผลิตภัณฑ์เข้าอยู่นะ รอไปก่อน ตอนนี้อยู่ที่บ้านครูก้อย <laughs> เรากักตุนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีส่งถึงแม่ๆ เดี๋ยวมาเมื่อไหร่จะแจ้งทาง LINE แอดนะ ก็จะเช็คกับนมแพะเนี่ย นมแพะคัดเกรดนะคะ หรือว่านมอัลมอนด์นะคะ นมวัวครูก้อยจะให้งดนะ
มันยังไม่หยุด
นมอัลมอนด์อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวดูในตู้เย็น
เขียวเลย
อยู่ในไหนนี่ อยู่ในตู้เย็น
มันยังไม่หยุด
นี่นมอัลมอนด์ อันนี้นมแพะ
มันยังไม่ติด
เป็นนมแพะเป็นคัดเกรดนะคะ เป็นเกรดหัวนมนะ อาจจะเช็คกับนมแพะนมอัลมอนด์ นมแพะกระป๋องหนึ่ง นมอัลมอนด์กล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวจะจัดการเลย
กินได้
หรือถ้าแบบในวันที่เราเร่งรีบก็น้ำเปล่าได้ นะ
กินได้ รอให้มันหยุดเขียว
อันนี้วิตามินเดี๋ยวค่อยมากินตอนพอมื้ออาหารนะคะ จริงๆกินหลัง ferty ก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นมื้ออาหารเหมือนกัน ก็บอก shake ของคุณแม่ น้องไม่ได้จะ shake ให้แม่เปล่า
Yes ไปเลย
แก้ว shake นี่ ชึบ มาเลย
เล่น
เดี๋ยวแม่ใส่นมแพะ1กระป๋องก่อน นมแพะ นะคะ มันจะมีข้อดีกว่านมวัวในเรื่องของโปรตีนสูงกว่า โปรตีนโมเลกุลอ่อนนุ่มกว่านะคะ มีวิตามินสูงกว่า เพราะว่าระบบการสร้างน้ำนมแบบ ของแม่แพะนี่เป็นแบบอะโพไครน์เหมือนกับการสร้างน้ำนมของแม่เลย วิตามินจะหลุดรอดออกมามากกว่า แล้วก็กรดไขมันดีสูงกว่า วิตามิน D3 สูงกว่า สารก่อแพ้น้อยกว่านะ โมเลกุลอ่อนนุ่ม โมเลกุล CPP นะคะ ทำให้ไม่ย่อยยาก แล้วก็แลคโตสต่ำ นะคะ นมแพะแลคโตสต่ำกว่านมวัว แลคโตสคือสารที่ทำให้ เป็นนมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลในนมอ่ะ หรือว่าสารก่อแพ้พวกนี้นะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยบางทีเป็นโดบนมวัวในลูกแพ้นมวัวนะ เพราะฉะนั้นนมทางเลือกมันก็คือนมแพะนะคะ แล้วก็พวกนมอัลมอนด์คือนมจากพืช ครูก็บอกแล้วว่าเน้นไปที่โปรตีนจากพืชนะ ถ้าโปรตีนจากสัตว์ให้กินก็คือนมก็เป็นนมแพะนะคะ แล้วก็ ปลาไข่อะไรพวกเนี้ย พร้อมเช็คยัง ferty 1ซองนี่มันจะให้โปรตีนที่เป็นสารอาหารเลยนะคะ พร้อมดูดซึมเลยนะ ไม่ใช่โปรตีนที่ต้องรอย่อยเหมือนเราเคี้ยวหมูเคี้ยวไก่เคี้ยวไข่นะคะ อันนี้อยู่ในรูปของกรดอะมิโนเลยพร้อมดูดซึมนะคะ กินปุ๊บเนี่ยใช้งานได้ปั๊บนะ บำรุงไข่บำรุงผนังมดลูกเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เตรียมตัวมีลูกเนี่ยบางทีเราจะเข้ากระบวนการเดือนหน้าอีก2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยเราต้องใช้วิธีการแบบ เร่งรัดอะนะคะ อันนี้ลูกอ่ะ คือเราต้องกินแบบให้มันได้สารอาหารเลยนะคะอ่ะอาหารทั่วไปเราก็กินบำรุงไปอยู่แล้วครบ5หมู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็เสริมนะคะ เพราะว่าเราต้องการไข่หลายๆใบนะผนังมดลูกให้มันขึ้นตามเกณฑ์จะได้แบบใส่ตัวอ่อนได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ได้จะเขย่าเปล่า
น้องก็ต้องขยับมือ
อ่ะ น้องเขย่าอ่ะ นะคะ อ่ะเขย่า เขย่าค่ะ แรงๆค่ะ แรงๆค่ะลูก แรงๆค่ะลูก มีแรงอ่ะเปล่าโอ้โห เขย่าให้แม่แรงๆจับแน่นๆแล้วก็แรงๆเลย1 2 3สวัสดีค่ะแม่ๆเขย่ามันแตกตัวยังคะ
แตกตัวแล้วกะ
นะคะ แตกตัวยังคะลูก
แตกตัวแล้วกะ
แตกตัวแล้วค่ะแม่ดื่มได้ยังคะ
ได้ ทั้งอยากดื่มด้วย
ได้ยังคะ อ๋อน้องอยากดื่มด้วย
ไม่จืด
มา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 ตรงนี้มา
ไม่จาง
มาอยากดื่มด้วยมาตรงนี้มามามา แม่ขยับอีกนิดนึง เดี๋ยวแม่จะไปพิลาทิสแล้ว
กินไหมคะน้องกินไหมนะ
ขอก่อนค่ะขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เด็กชอบกิน ขอโทษทีนะ หกไปนิดนึงนะ แม่ป้อนหนูเยอะเกินไป รสชาติเป็นไงคะลูก
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอร่อยไหมคะ
หวาน
หวาน ความหวานเป็นความหวานที่มาจากซูคราโลสแล้วก็หญ้าหวานนะคะไม่ได้เติมน้ำตาลลงไปเลยนะ หมดแล้วอะ
น้องจะเอาลูกเค้กเล่น
อ๋ออยากจะเล่นลูกเชคเอาลูกอ่ะ ไปก่อนนะแม่กูก็ late trainer ละกูก็ซื้อคอร์สพิลาทิสแบบ อุ้ย เขาเรียกว่าแบบ private class ไว้เล่นกับสามี ไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆที่ในคลาสของพิลาทิสมาฝาก บ๊ายบาย ไม่ได้บ๊ายบายแม่ๆก่อน บ๊ายบาย
โนลูกไม่คว่ำไม่คว่ำ
ใส่แมสอ่ะ อ่ะป้าพร้อมละ
อ่ะมาลูกมานี่
มันต้องมีถุงเท้าพิลาทิส เนี่ยค่ะถุงเท้าพิลาทิส เป็นแบบนี้